คราวนี้น่ากลัวมากคุณผู้ชมคะผู้ช่วยพยาบาลสาวนะคะเธอก็ทำงานเสร็จออกกะออกเวรกลับบ้านขับขี่มอเตอร์ไซค์ไปกลางค่ำกลางคืนเพราะออกเวรดึกนะคะปรากฏว่าถูกคนร้ายเนี่ยตามประกบแล้วก็ถีบรถเธอล้มนะแล้วก็บีบคอเธอด้วยแล้วหวังจะขืนใจเธออีกต่างหากเหตุการณ์นี้เธอผวามากคือแทบจะเรียกได้ว่าเดินทางไปไหนมาไหนคนเดียวตอนนี้แทบไม่ได้เลยต้องมีคุณแม่ไปด้วยอยู่ตลอดมีคลิปเหตุการณ์จากกล้องหน้ารถตอนที่เกิดเหตุด้วยค่ะ
ครับ
เฮ้ยอ้วนเขาตีกันอะ
ช่วยหนูด้วยมันจะข่มขืนหนู
เอ้า
พี่หนูเพิ่งหลอกพอร์ตมาเมื่อกี้นี่พี่
จริงเหรอ แล้วพี่เป็นไรไหมอะ
พี่มันจะข่มขืนหนู ช่วยหนูด้วยพี่
นี่เหตุการณ์นี้คือเป็นกล้องหน้ารถจากพลเมืองดีที่ขับผ่านไปในช่วงเวลานั้นพอดีนะคะและจะเห็นว่าเนี่ย
ครับ อือฮึ
ไอ้คนร้ายเนี่ยวิ่งไปทางนู้นเลยนะส่วนผู้เสียหายวิ่งมาหารถคันนี้แล้วก็ร้องไห้เลยเสียงสั่นไปหมดเลยส่วนคนก่อเหตุไปโน่นแล้วค่ะ
อืม ครับ
ไปโน่นแล้วค่ะหายไปแล้วค่ะเหตุการณ์นี้นะคะ
อา
ผู้ช่วยพยาบาลอายุ 23 ปีออกเวรดึกคืนวันที่ 6 มิถุนายนตอนประมาณ 5:48 น.แล้วเจอเหตุการณ์นี้ตรงถนนในพื้นที่บ้านหนองด่านหมู่ที่ 1 ตำบลรอบเวียงอำเภอเมืองเชียงรายเมื่อวานนี้นักข่าวลงพื้นที่ไปนะคะก็ได้เจอกับทางผู้เสียหายเธอบอกว่าเธอเนี่ยกำลังเรียนหลักสูตรผู้ช่วยพยาบาลตอนนี้อยู่ระหว่างฝึกงานตามสถานพยาบาลแล้วเธอต้องฝึกงานที่โรงพยาบาลรัฐในตัวเมืองเชียงรายวันนั้นเป็นวันแรกเลยที่เลิกเวรดึกแล้วก็ต้องกลับมาที่หอพักช่วงที่มาแถวชุมชนป่างิ้วห่างจากหอพักแค่500 เมตรเนี่ยมองดูกระจกหลังเห็นแล้วว่ามีคนขี่มอเตอร์ไซค์ตามมาตอนแรกก็คิดว่าแค่คนไปทางเดียวกันปรากฏพอถึงที่เกิดเหตุเป็นทางขึ้นเนิน
ครับ
คนก่อเหตุเนี่ยก็คือขี่ตามประกบและถีบรถเธอเลยนะคะหลังจากนั้นดึงเธอลงร่องน้ำข้างถนนมีกล้องวงจรปิดตามจุดต่างๆเนี่ยจับภาพไว้ได้นะลักษณะคือตามประกบเธอไปตลอดเลยนะ หลังจากที่สบโอกาสลากเธอเข้าร่องน้ำไปเนี่ยบีบคอเธอด้วยปิดตาปิดปากด้วยแล้วพยายามจะล้วงมือมาใต้กระโปรงเธอแล้วตอนจังหวะนั้นแหละค่ะที่รถของพลเมืองดีขับผ่านมาพอดีเธอก็เลยรอดมาได้นะคะส่วนผู้ชายคนนั้นก็ขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไปส่วนที่เธอต้องเช่าที่พักอยู่ห่างจากโรงพยาบาลก็เพราะว่าตอนนี้ยังอยู่ระหว่างเรียนก็ต้องเช่าหอพักที่อยู่กึ่งกลางระหว่างที่เรียนกับโรงพยาบาลเพื่อความสะดวกในการเดินทางทั้งสองที่ตอนนี้เสียขวัญมากไม่กล้าไปไหนมาไหนคนเดียวตอนจะกลับบ้านตอนนี้ต้องให้แม่มารับ ต้องกลับกับแม่ทุกวันเลยนะคะฟังเสียงผู้เสียหายนะคะ
ตอนเขามานี่คือเขาพยายามข่มขืนเลยนะคะ คือบีบ
จะข่มขืนตรงนี้เลยเหรอ
ตรงร่องน้ำตรงข้างๆเนี้ยค่ะ มันจะมีร่องน้ำอยู่ข้างเนี้ยค่ะ
ไงมั่ง
เขาบีบคอหนูลงไปค่ะ บีบเลยค่ะ
เราร้องขอความช่วยเหลือ
ร้องค่ะ ร้องตะโกนแบบช่วยด้วยค่ะ
เลย
หนูก็วิ่งไปขอความช่วยเหลือที่จริงเขายังไม่ไปนะคะ แต่พี่เขาลดกระจกลงมาที่
ตอนนั้นสติของเราคิดอะไรอยู่
สติของหนูคือไม่มีสตินะคะตอนนั้นค่ะ คือร้องขอความช่วยเหลืออย่างเดียว
ทีนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาแกะรอยนะคุณผู้ชมคะเขาทราบที่มาที่ไปของมอเตอร์ไซค์นะเขาก็เลยตามไปทราบว่ารถมอเตอร์ไซค์เป็นของนายอภิสารก็เลยไปหาเขาที่บ้านพักในพื้นที่บ้านโละป่าตุ้มหมู่ที่ 7 ตำบลดอยลานอำเภอเมืองเชียงราย ทีนี้ไปสอบปากคำในติ๊กเขาก็บอกว่ารถคันนี้เป็นของแม่เขาแต่แม่เนี่ยยกให้เขาใช้งาน ทีนี้ช่วงวันที่ 5 มิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยเพื่อนของพี่ชายที่ชื่อนายต่อภัคพงษ์ยั่วยวนมายืมรถไปใช้บอกว่าจะไปซื้อของแล้วเดี๋ยวตอนเช้าจะเอามาคืนแต่ปรากฏว่าเอามาคืนในวันที่ 7 มิถุนายน พอถามว่าเอารถไปไหนมาเนี่ยต้อง2 วันเขาก็ไม่บอกนะคะแล้วก็ไม่พูดถึงเหตุการณ์ที่บอกที่เกิดขึ้นกับทางคุณผู้หญิงที่เป็นผู้เสียหายตำรวจเลยจะไปตรวจสอบที่บ้านพักของไอ้ภัคพงษ์ยั่วยวนเนี่ยนะไปเจอหมวกกันน็อกแล้วก็เสื้อเชิ้ตแขนยาวสีน้ำเงินแล้วก็กระเป๋าเป้สะพายหลังซึ่งตรงกับที่คนร้ายสวมใส่ตอนก่อเหตุแต่ไม่เจอตัวในภัคพงษ์ยั่วยวนตอนนี้ตำรวจเนี่ยขอศาลออกหมายจับแล้วนะคะข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับอันตรายแก่กายและจิตใจและทำให้เสียทรัพย์เดี๋ยวจะเร่งติดตามตัวผู้ต้องหามาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปค่ะ
ครับ อันนี้คืนนะฮะแล้วก็ สถานที่ก็ค่อนข้างจะเปลี่ยวนะดูในคลิปเนี่ยมืดด้วยตอนกลางคืนนะครับ